สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ หมู่บ้านน้ำใสค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใช่วันนี้พาวมาญี่ปุ่นครั้งแรกในชีวิตของพาวเลย เดี๋ยวน้องพาว
เย้
ใช่ เดี๋ยวเราพาน้องพาวไปเที่ยวกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ หนาวไหมตอนนี้กี่องศาคะ
หนาวมากเลยค่ะ
ตอนนี้กี่องศาคะ
กี่องศา
น่าจะหนึ่งองศา
หนึ่งองศาค่ะ
หนึ่งอง ใช่หนาวมาก
หนาวค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันแล้วพาให้เพื่อนๆดูไปเลย
วันนี้พามาทำอะไร พามาเติมน้ำแร่ที่ปากมังกร อ่าแล้วเติม อันนี้ต้องไปรับขวดมาก่อน
ตอนนี้ถ่ายให้หน่อยตอนเติม เติมน้ำแร่
เดี๋ยวพอ เราเอาไปจ่ายตังค์เขาก็จะให้ฝามาใช่ไหม
อย่าใกล้เกิน
ได้ไหมหนักยังลูก
ให้ไกลเห็น หนึ่งสองสาม น้ำล้นแล้ว ไปตัวตัวนู้น ฮะ ไปไปตัวที่สาม
เออพาเปลี่ยนเปลี่ยนมั่งสลับไปแล้วเลื่อนเลื่อนเลื่อนตามไป อ่ะพาสลับไปตัวที่สาม ไปตัวที่สาม
อ่ะคนละ เดี๋ยวเอาถ่ายอยู่
มา เต็มยังเต็มยัง ไม่ต้องเต็มมากก็ได้ลูก อ่ะพอไหนโชว์เพื่อนดูเร็ว ว้า
กินได้
วกินอันนี้กินกินได้เป็นน้ำแร่ลูก อย่าไปกินสิเดี๋ยวไว้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะไปเดี๋ยว
ไปดูกันตามตาม
ไป
Proudly Chanel มานะ
นี่เราต่อคิวอยู่โอ้คนเยอะมาก นี่ไงเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์ รอ รอคิวอยู่รอคิว โอเคเออ อ่ะ ต้องพูดว่าไง พูดว่าไง เดี๋ยวพูดว่าไง เออเลกโต โอเคเก่งมาก
ตอนนี้นะคะเราได้อันนี้มา เดี๋ยวจะมาหมุนจับสีว่าเราจะได้กินสีอะไร
อ๋ออันนี้คือเหมือนเป็นเป็นเสี่ยงโชคเหรอ
ใช่ค่ะ ดูกันว่า
ไหนไหนให้เพื่อนๆดูซิมันคืออะไรเนี่ย
Channel ฮารี่
อ๋ออันนี้มันได้จากร้านที่หมู่บ้านน้ำใสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พาวจะมาเล่นเหมือนเป็นประมาณว่าถ้าได้สีไหนก็ต้องกินสีนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคไหนได้สีไหน
มาดูกันแล้วก็ของเล่นด้วย
โอเค
ใช่ไหม ขอให้ได้สีชมพู
ได้สีอะไรได้สีอะไรได้สีอะไรโอ้ยมันนานมากเลยอ่ะ เพื่อนๆนานเกิน
สีส้
สีส้ม
ม Proudly Chanel ตอนนี้นะคะ รู้แล้วว่าจะซื้ออะไร นั้นก็
ได้สีส้มตอนแรกหาไม่ได้เลยขนมเราซื้อมาไม่มีสีส้มใช่ไหม
แล้วก็เลยจะเอาน้ำส้ม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปกด
ตามมา
ป้าย ไหน
ไม่รู้ว่ามีน้ำส้มหรือเปล่า
นี่ตัวนี้นะ
น่าจะใช่ค่ะ
หลัวนู้นก็มีไหม อันนี้มันเป็นอะไร
ทุกคนเป็นสีส้มเลยอ่ะ
นี่ไงแต่มันเป็นชาพาวกินไม่ได้ไหนมาตู้ไหนดีพาว ต้องตู้นี้แหละต้องตู้นี้แหละ นี่ไงพาวตู้นี้ดีกว่า
ไหนน้ำส้ม
อันนี้
ใช่
ใช่
โอเคค่ะอันนี้
เป็นน้ำเลมอนน้ำเลมอน แต่เหมือนกันคล้ายๆน้ำส้มกี่บาทร้อยสี่สิบเยนแต่มันเป็นแบบร้อนนะหนูกินได้ไหม มันจะร้อนแบบเมื่อวานนะ ก็เดี๋ยวรอมันเย็นโอเคไหม ไปร้อยสี่สิบเอาไป เรามีอยู่ เอาเอาเหรียญร้อยลูกเอาเหรียญร้อยสองอัน แล้วก็หยอดเหรียญ วิธีกดนะครับแล้วก็หยอดเหรียญแล้วก็เลือกเลยเอาไหน กด ว้าวมาแล้ว ได้แล้วสีส้ม เย
อากาศมันหนาวนะคะมันเลยต้องเอาร้อน
้ ใช่มันจะเป็นมันเป็น
อากาศคือหนาวมากตอนนี้คือหนึ่งองศา
ควันออกปากเลยไหมไหนลองทำควันออกปากหวานไม่มี <laughs> โอเคเดี๋ยวไปพบกันในช่วงต่อไปบายบาย
นี่นะคะคุณพ่อก็จะมา มาเอากล้องมา มาดูกันว่าจะได้สีอะไร
หนึ่งสอง
ได้สีน้ำเงินเดี๋ยวจะไปกดน้ำสีน้ำเงินนะคะให้คุณพ่อตามไป ไปไปดูกันว่าคุณพ่อจะได้น้ำสีน้ำเงินหรือเปล่า มีอยู่นะก็น้ำเนี่ยน้ำเห็นไหม
นี่แล้วก็มีอันนี้ ใช่ไหมสีน้ำเงินไหม
น้ำเงินค่ะ
มีแต่กาแฟอ่ะอ๋อแล้วก็มีอันนี้
คุณพ่อจะเอาไหนคะ
ร้อยเจ็ดสิบเยน
<laughs> ร้อยเจ็ดสิบเยน
ไหนเอานี้ก็ได้ค่ะแต่เอานี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ตัวนี้นะคะ
นี่คือน้ำอะไร
คุณพ่อเอาน้ำนี้ค่ะ
คืออะไรไม่เอาเดี๋ยวเอาเอานี้ดีกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน นี่เอานี้
อันนี้นะคะอันนี้เอาเอาจริง
อันนี้แต่เอาแบบอันเล็กนะ เอาแบบอันเล็กนะ
อันเล็กค่ะ อันนี้เอาจริง
เอาจริงนี่กดเราก็ใส่เงินไปแล้วหนึ่งพันเยน
หนึ่งพันเลยนะคะ
แล้วเราก็ กดออกมาร้อยห้าสิบโอ้โหมาแล้วเดี๋ยวป้าหยิบเองถ่ายไง
นี่
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะทอนตังมา
ทอนตังมาที่ ตรงนี้
อ้าวยังไม่ทอนอ่ะ นี่มาแล้ว
นี่ไงทอนแล้ว
โอเค ทอนตังไปแล้ว มันหนาวมากเลยอะเปา
ใช่ค่ะหนาวมาก
ป่า โอเคนี่ได้แล้ว
เดี๋ยวให้คุณพ่อลองชิม
อือมันร้อนนะลูก
<laughs>
<laughs>
ไม่ร้อนเลย
ของป้ามันเป็นเหมือนกาแฟเหรอ
กินเลยค่ะ
กาแฟชาของป้าเป็นชา
ไปเลยค่ะ
ไม่ร้อนมากใช้ได้อร่อยเป็นชา
<laughs> นี่ค่ะก็หมุนสีแค่นี้นะคะ
โอเค
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานเหมือนเดิมนะคะลานสกี
ลานสกีฟูจิเทน
ใช่ค่ะ
พา
เราจะมา
พาไปเล่นอ่าอะไรนะ ที่เป็นลื่นๆลงมาแล้วหลายรอบแล้วเราถ่ายวิดีโอไว้แล้วเดี๋ยวเรามาตัดก็จะเห็นแต่นี้เดี๋ยวอันนี้จะมาเล่นน้ำแข็ง หิมะกัน
ตอนนี้เรากำลังประกบให้มันเข้ากันอยู่นะคะ
โอเค
ว่ามันจะเป็นลูก snowman แบบนี้หรือเปล่า
โอเคไหนโชว์เร็ว
โอเค เรานะคะก็จะมา เปิดดูกันนะ
ว้าวเดี๋ยวพาจะปั้นน้ำแข็งนะวันนี้ใช่ไหม
ว้าว
เฮ้ย ใช้ได้เลยอะราดน้ำแข็งหน่อยราด น้ำแข็งใสไหม กินได้เลย
โอ้ยมันเย็นมากเลยอะ
เอา ตายแล้ว
นี่ค่ะเราตักขึ้นมาใหม่แล้ว คราวนี้เราจะทำให้สวยๆอ่ะแล้วเราก็จะวางนะ เฮ้ยได้แล้ว หิมะ
โอเค
นี่ค่ะ โอ้โหทำไมอากาศมันหนาวอย่างนี้เนี่ย โอเค
ไหนได้อีกตัวยัง
สโนว์แมนเบี้ยว
ไว้โดนนี้คอขาด โอเค แล้วเดี๋ยวตามไปนะว่าพาจะไปทำอะไรต่อ
นะคะเราอยู่ที่โซฟูฟูซีเทนนะคะ
ร้านสกีฟูจิเทนเอาแล้วมาตักหิมะเอาพาน้องพามาตักหิมะแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาที่คุณพ่อกันค่ะ
ไม่เอาชุดกับปะเปียกลูก
ตักสิตัก
ลงมาเลย
เก่งนี่หว่าพี่